พี่น้องมื้อนี้ไปอีกแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้ก็ สิลองเฮ็ดคลิปเบิ่งนะเขาเฮ็ดแบบใดคลิป อยากลองเบิ่งเขาว่าเฮ็ดคลิปยาวเฮ็ดคลิปยาว ผมก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะเขาบอกว่าให้ให้หัดถ่ายให้ลงหลายๆแบบเพิ่นว่า ผมก็สิลองเบิ่งเด้บาดว่าเฮ็ดแนวใด ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อฝากเบิ่งให้ผมหน่อยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ทางออกจากโรงงานนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งได้อผมสิเริ่มได้บาดนี้เอาตั้งแต่หน้าโรงงานสิได้อยู่บ่ครับเฮ็ดคลิปแบบนี้ จักว่าสิผ่านอยู่ดอกเนาะ จักว่าพี่มาร์คเขาเขาสิเห็นอยู่ว่าเออแบบนี้ เป็นต้นฉบับหน่อยหรือต้นฉบับหลายก็รู้เรื่องมื้อนี้ก็ฝนตกนะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดคลิปอยู่กลางแจ้งนะเฮ็ดบ่ได้แล้วผมว่าถ้าเป็นแบบนี้นะไปพี่น้อง let's go จุดแรกก็หน้าโรงงานได้บัดนี้นี่หน้าโรงงานที่ผมถ่ายมาข้างบนเนี่ยหน้าโรงงานก่อนไป บรรยากาศหน้าโรงงานตัวนี้ ตกกระซังขอให้ได้สักซอดอะหน้าโรงงานก่อนไปไปพี่น้องลุยต่อไป let's go ไปยาวไปบัดนี้คลิปไปเลย let's go ผมถ่ายลงมายามกลางคืน อยู่หมองนี้ละเด้หนองน้ำเขา เด้ หมองไฟแดงพอดีหม้อง ไฟแดงพอดีครับเด้หมองตึกผม ต้นไม้ที่ผมถ่ายมาก็หั่นเด้ เด้ตึกหมองอันนั้นก็แม่นนะครับเนี่ยดีครับผมไปต่อครับผมหมองนี่ก็เส้นทางนะครับผมเส้นทางที่มาแล้วนี่เด้ เอาเบิ่งหมองที่ผมถ่ายก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์เขาอันนี้ก็ เฮ็ดคลิปแบบนี้จักสิลองเบิ่งเฮ็ดคลิปนี้สิไปได้ไกลบ่ ฝนก็ตกด้วยนี่ น่ะ โซลาร์เซลล์ก็ผมเบิ่งโซลาร์เซลล์เขาเด้อเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อแบบนี้ จัดไปครับ ที่ผมไปได้นี่ สวนเบิ่น สวนสวน เห็นไหมครับข้างทางนี่นี่โซลาร์เซลล์ตัว โซลาร์เซลล์เขาเจ้า อันนี้ก็สวนสาธารณะปั่นจักรยานนะผม พอได้คลิปยาวนำเพิ่นนะแหม แบบนี้ได้อยู่บ่ครับเฮ็ดพอได้บ่ฝนตกแล้วนี่ผมเลยถ่าย ได้อยู่นานบ่ได้ ปั่นจักรยานไปเรื่อยแล้วผมก็ดีบ่มีหยังหลายครับผม ฮอดหม้องลงแล้ว ผมเฮ็ดผมก็บ่มีหยังหลายครับผม มีส่ำนี้แหละ พอได้ลงคลิป ฝนมันตกนะ หม้องที่ผมมากะ พอได้ส่งพอได้เบิ่งครับผมไต้หวันครับผม บรรยากาศข้างทางได้นี่ ก่อนเจ็บคลิปก็เบิ่งไปก่อนนะครับเด้อ บรรยากาศข้างทาง ปั่นจักรยานก็ยังป่าเลย เบิ่งไว้บรรยากาศ เด้พี่น้องบรรยากาศเกินอยู่เด้ พุ่นน่ะ มีหญ้ามีหยังคือกัน นี่ก็โรงงาน ทางไปแฟมิลี่เด้นี่ เป็นไดพี่น้องพอได้บ่บรรยากาศแบบนี้ ถ่ายแบบนี้ อันนี้ฮอดแล้วปึ้ง ต้นม่วง อันนี้ต้นมักยังบ่รู้ นี่ต้นมะม่วงดกดกม่วงต้นนี้ ดกแท้เด้ม่วงต้นนี้ ผมศาลเจ้า ผม ฝนตกพี่น้องเอ้ยมาอยู่ไต้หวันเบิ่งเบิ่งเบิ่งอุตส่าห์ปั่นดีนะมาฮอดพี่ก่อนฝนยังตก ปกติฝนบ่ ตกเซยว่ามื้อนี้เบิ่ง ฝนตก ตอนมายังบ่ตกเลยนี่มันตกก่อนว่าดีนะมาฮอดพี่ก่อน